ครับพี่น้องมื้อนี้เราใส่เบ็ด ออกไม้ใส่เบ็ดเปิด ว่าเปิดสิพาใส่เบ็ดในมื้อนี้วะ เบ็ดสามสิบหลังหมานบ่น้อ ไม้แรกปักลงดิน ไม้น้ำล้นคันเรา น้ำมากมื้อนี้น้ำมากพี่น้อง โอ้ย น้ำมากเลยมื้อนี้ มาเร็วเร็ว
โอ้ยว่ามันคือเป็นจุ่ม
มาเบ็ดถือ อืม โอ้หม้องนี้ยังบ่ถูก
มันเป็นต้องสาเดียว
เอาใส่เหงื่อเดือนนี้แหละ เหงื่อธรรมชาติไปลงทุนดอกของเรา มันสิฮอดไสนี่เบ็ดเรา เอาหม้องใดเปิด
<laughs> ขามหัว
ลอดหัวใส่เลยเรา มันแท้มันแท้ มันแท้เบ็ดหลังนี้มันแท้ สามสิบหลังเรา แปลงพื้นที่ปลามากินกัน โอ้เหงื่อลอยเลย จากดี เออ มันสิอ้อมไปเอา เบียด มาตามมาตากล้องตามมา เอามันยังมันต้องอ้อมไปกลับหม้องเก่าแม่นบ่
แม่นเฮาอ้อมไปนี่เว้ย
ฮะ
อ้อมไปนี่
พอดีเบิดเด้
เลี้ยว
โอ้ย ปีนี้หญ้าคือรกแท้วะ หอยก็ขี้งัวนี่
เหลือสิบหลัง
โอ้หลังได้สิบว่ะ โอ้มองให้หน่อยตัวนี้ อืมเป็นน้ำไหลนี่แฮ่ง ปรากฏบ่จัก ปรากฏว่าบ่ถูก พอดีสุด นี่แหละครับ บ่ถูกเราก็ย้ายไปหม้องใหม่ มาครับ พี่น้องมาเบิ่ง บ่าวเปื้อยามเบ็ด รอบค่ำแล้ว <laughs> ได้สองแก้วแล้วเซ่แล้ว <laughs> อ๋อเราสิไปติดตามกันเบิ่ง มันสิหมานจักหลังอยู่บ่ของเรานี่ เปื้อ
น้ำท่วมเลยว่ะ เขียดอยู่ในนั้นดิ โอ้มันบ่กินกระปูเลยติ
เอาแล้วเอาแล้ว เออถือปลายังนะเปื้อ โอ้หมานแล้วคอใหญ่บ่ จะถืองู โอ้ปลาคอหายหมานอยู่เว้ย <laughs> โอ้อยู่ว่าเฮา
<laughs> อย่าหลุดมือ
ตัวแรกตัวแรก
ห่วย
โอ้ยถุง บ่แม่นถุงแยงติว่านี่
<laughs> สิบ่โป่งว่ะ
นั่น หลังนั้นก็ถือได้เปื่อย รอบแรกผ่านไปมันแต่บ่หอย แผนสำรองเฮายามก็รอบคือกันแผนสำรองเฮา บ่ถือ
ใช่อะ คนว่า
แผนสำรองเฮาก็บ่เข้าคือกัน ปลาก็บ่ถือจักตัวเลยแต่บักหอย <laughs> นี่วะ
หาอยู่
ปลาตะเตือ
คือบ่ลง
เพื่อนกดปากกะแยง ปลาเสื่อมนี่มีทุกรอบว่ะ แผนสำรองเราพอได้ปิ้ง แผนหลักเราบ่ได้กิน บ่ถูกจักตัวอีหลีคือบ่หมานแท้วะ อ๋อ มื้อนี้คือสิบ่หมานดอกเรามื้อนี้ คือสิปิดคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะ เบ็ดก็บ่หมานล่ะ น้ำก็ท่วมเบิดแล้วพู้น ไปแม่ออกก่อน อ่ะใส่ใส่ลังนี่ นี่เด้เรา มันบักหอยนี่แหละ ถ้าบักหอยนี่เราหมานแท้บักหอยนี่ อู้ตกตก
ใส่นี่
ใส่รถใส่ใส่ นี่ครับ เก็บบักหอยนี่แนวมันจะหมาน หอยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆอึ๊บ ใส่เบ็ดจั่งใดคือได้บักหอย <laughs> เต็มคุ อึ๊บ โอ้โหบักหอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ